หวัดดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วจ้า หวัดดีสุผู้สุคน ยายพ้อเห็ดอันนางไก่เบิ่ง เพิ่นกำลังออกพี่น้อง เอาเพิ่นไว้นี่ละ สัญญาณมาแล้วจ้า เห็ดนางไก่พี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ พ้ออีกแล้วพี่น้อง อยู่หม่องเก่า สองดอก เจออีกแล้วจ้า สองดอกพี่น้อง งามอยู่พวกเห็ด ย่างเลาะป่า อุ้ย ซุมออกก็เพิ่งออกเลยพี่น้อง พอได้อยู่จ้า อากาศกะบ่หนาวปานใดพี่น้อง ยามเช้ายามเว็น สิเป็นหนาวยามคืนหลายเนาะ พอได้อยู่ ย่างเล่นไป ได้ส่ำใดก็เอา พอนอนหลับ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นสิปิดเขตอีกเด้พี่น้อง เพิ่นว่าโควิดมาพะนะ พ่อใหญ่ว่า เดี๋ยวรัฐบาลปิดเขต อยู่เขตไผเขตมันพะนะ อยู่ใกล้ๆ ยายก็บ่เห็น สีเดียวกับใบไม้พี่น้อง <laughs> ต้องนั่งลงเนาะ จั่งค่อยสิเห็น เบิ่ง เล็มเอาไปตากพี่น้อง เห็ดเผิ้งเนี่ย เพิ่นหอม เห็ดแห้งน่ะหอมพี่น้อง เพิ่งจะออกก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง งามอยู่จ้า เบิ่ง อันนี้แม่นบ่ปุ้งปุ้ง อุ้ย แม่นอีหลีล่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ยเนาะ เบิ่ง ฮะ ถ่ายรูปเอาเพิ่นแหน่ พ้ออีกแล้วพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ กันนี่ล่ะ เอ้า เพิ่งจะออกก็มีเด้อบาดนี้ เบิ่งพี่น้อง เพิ่งจะออกก็มี ซั่นบ่ อากาศบ่หนาว อากาศอุ่นๆ จั่งซี้ เห็ดก็สิออกเรื่อยๆ ยายคิดว่าเด้นี่ ฮะ สวยอยู่จ้า อุ้ย โชคดีหมานๆ อยู่พี่น้อง เบิ่ง <laughs> เฮ้ย โอ้ย เบิ่ง อุ้ยตาย พุ่นน่ะ สิได้บ่นางเอ๋ย เด้อ เด้อนางเด้อ <laughs> ฮะ นั่นน่ะ เห็นบ่ ได้ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ส่ำใดก็เอาเนาะจ้ะ อันดีอันบ่ดีพี่น้อง ย่างเรื่อยๆ เฮา มา มา ยายสิพาไปเบิ่งเห็ด ส่องเบิ่งเห็ด หาเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งสีใบไม้ หล่น ใบไม้หล่น เบิ่งสีใบไม้ อยากเอาไปเทอยู่บ้านเด้ ปุ๋ยหมักเนาะ เห็ดเพิ่งจะขึ้นก็มีพี่น้อง มาสวยแท้ เห็ดเจิงเคิงอยู่หม่องเก่านี่ล่ะพี่น้อง ห้วย <laughs> มาเสี่ยงดวง ฮะ พี่น้อง สวยอยู่จ้า ไปต่อ ไปต่อ เจออีกแล้วพี่น้อง อยู่หม่องเก่านี่ล่ะ เพิ่นก็คือเป็นสีวายๆ แต่ก็บ่วายเด้พี่น้อง อากาศบ่เย็นจัดนี่ออกอยู่ ยายคิดว่า <laughs> เอาแต่ความเก่าล่ะยาย เอานี่ออก เนี่ยเห็ดหนังไก่พี่น้อง เห็ดหนังไก่กำลังมองเห็น เป็นน้อยๆ อยู่ เจออีกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ยาวอาลาด มานี่อีก เอาอันนี้ออกพี่น้อง มันยังค่อยบ่หนักเฮา ก็หอบมาถิ่มคือเก่า <laughs> ยายหอบมาถิ่มอยู่เด้ว่าหั่น ย่างต่อ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง อันนี้เอาได้บ่พี่น้อง เอาได้อยู่จ้า เจออีกแล้ว โอ้ย เบิ่ง โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง เฮาก็สิเห็นดอกเดียวนี่นะ โอ้ย เบิ่ง เพิ่นเน่าเบิดพี่น้อง เห็ดเผิ้งเน่า เข้ามาเบิ่ง ดอกงามๆ พี่น้อง เจออีกแล้วจ้า เจองามๆ อยู่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเห็ด นี่ ปาดเบิ่ง เน่าแล้ว <laughs> เพิ่นก็อยู่ใต้พุ่มไม้เนาะ ผู้ใดสิเห็น เจออีกแล้วจ้า อู้ แก่นดี พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง ย่างเรื่อยๆ ก็พ้ออยู่พี่น้อง ย่างเล่นย่างเที่ยวไป <laughs> ตำปุกตำปากไป อยู่ในป่านี่แหละ เคยออกเนาะพี่น้อง คิดฮอดป่าเห็ด ยายเข้าใจคนเก็บเห็ดอยู่ เพิ่นเคยย่างป่า เพิ่นคิดฮอดป่าเห็ดคือกัน น่ะพี่น้อง โอเคอยู่เด้เนาะ ส่ำนี่ล่ะ ลมว่อยๆ พี่น้อง ปาดโธ่ อันนี้ได้บ่ ยายจามพี่น้อง <laughs> เลยปิดกล้องไว้ เบิ่ง เปียๆ ขาเพิ่นใหญ่อุ้งปุ่ง เพิ่นสิเปียๆ นี่ ตัดออกโลดพี่น้อง ให้เพิ่นเป็นเชื้อต่อไป อันนี้ก็เอาออก ยามแลงนี่ บางครั้งยายมายามเช้า มื้อใดเมื่อยก็มาแต่ยามแลงกินข้าวแล้ว มื้อใดตื่นสวยก็บ่ได้มา เพราะว่าเห็ดก็บางๆ นะพี่น้อง แล้วแต่อารมณ์จั่งซี้ บางทีเห็ดออกใหม่ๆ ก็มื้อละสองเทื่อ เห็ดสิบ่มีก็ห่างๆ จ้ะ ลางมื้อก็สอง ลางมื้อก็ทีเดียว ไปจั่งซั้น โอ้ย เฮาก็พ้อเบิ่งพี่น้อง เห็ดเผิ้งเลือดแหมเบิ่ง เฮาก็พ้อดอกเดียวน่ะ เจออีกแล้วจ้า ปื๊ดโธ่เบิ่ง จัมโบ้ พอได้อยู่พี่น้องเนาะ ย่างเล่นๆ ไป ขาเพิ่นเปียๆ นี่ขาเพิ่นเปียแล้วพี่น้อง ขาเปีย ตัดออกหลายๆ โลด ขาเปีย ได้ส่ำนี่ก็เอาเนาะจ้ะ <laughs> ฮะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย เอาได้บ่ ขา ขาจ้ะ ขา เบิ่งเห็ดเผิ้งเลือดพี่น้อง เพิ่นบ่งามแหม เบิ่ง บ่คือปีที่แล้ว นี่ ยายเห็นส่ำนี่ล่ะ เบิ่ง มันบ่งาม เห็ดเผิ้งเลือดเลย โอ้ พี่น้อง อันนี้คืองามแท้ ปื๊ดโธ่เบิ่ง ปาด <laughs> ปาดโธ่เบิ่ง ให้ยายปาดซะเถาะ <laughs> ว่าแม่นวายแล้ว พอได้อยู่เด้อนี่ อุ้ย ว่าแม่นเห็นอีกดอกหนึ่งปุ้งๆ อยู่ทางพู้นแม่นบ่ เบิ่งพี่น้อง เฮ้ย หมานๆ เฮา <laughs> เจอแล้วจ้า เจออีกแล้วจ้า พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เอาบ่ได้ซ้ำเบิ่ง โอ้ย เน่าแล้วพี่น้อง เน่า อันนี้แม่นบ่พี่น้อง โอ้ย <laughs> พี่น้องเบิ่ง เฮาก็พ้อสองดอกเบิ่ง เนี่ย สองดอกหนึ่งแหม เจออีกแล้วจ้า เฮ้ย ดอก <laughs> เบิ่งพี่น้อง เน่าเบิดแล้ว ย่างบ่ทันเห็ดอีหลีปีนี้ เว้าซื่อๆ <laughs> เบิ่ง เอาได้บ่ อุ้ย เอาเพิ่นไว้นี่ล่ะเบิ่ง อันนี้เอาได้บ่ เอาบ่ได้เบิด เอาบ่ได้ เอาไว้นี้ ทำพันธุ์ มาบ่ทันเห็ดคือว่าล่ะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ก็เฒ่า อุ้ย <laughs> อันเฒ่าแฮงแล้ว <laughs> น้องเบิ่ง ยายก็มาซุมื้อซุมื้อ บ่เห็นเบิ่ง <laughs> เอ้ย เนาะ ตาเอ้ยตา ยายสิขอลาพี่น้องส่ำนี้เนาะจ้า ค่ำแล้วพี่น้อง ฝนตกดินปรอกๆ งามอยู่พี่น้อง อันงามก็งาม อันเฒ่าก็เฒ่า จั่งซี้ล่ะเนาะ ไคอยู่พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ